สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับในช่องรีวิวพระเครื่อง วันนี้ผมจะยังคุยถึงเรื่องของหลวงพ่อคล้อย วัดถ้ำเขาเงิน อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ต่ออีกสักคลิปหนึ่งนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยคุยถึงเรื่องพระปิดตาของท่านไป วันนี้เรามาคุยถึงเหรียญกันบ้าง หัวข้อที่ต้องคุยก็คือ เหรียญของท่านนี้ราคายังถูกเหลือเกินครับ ที่พูดเนี่ยคือจะเชียร์ให้เช่าเก็บกันนะครับ เพราะว่าตัวผมเนี่ยเก็บไว้หลายเหรียญเลย ก่อนอื่นต้องเท้าความกันก่อนว่าเหรียญของเกจิในสายเขาอ้อนี้ส่วนใหญ่ราคาจะแพงนะ หลักหลายพันละครับ มีอยู่รุ่นหลังๆที่เหรียญท่านเนี่ยราคายังไม่แพงมาก ซึ่งหลวงพ่อคล้อยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แต่ว่าราคาเหรียญของท่านนี้จัดว่าถูกที่สุดเลยก็ว่าได้ แต่เหรียญรุ่นหนึ่งของท่านนี่ราคาแพงนะ ผมบอกไว้ก่อน ผมมีสองรุ่นที่แนะนำให้เก็บครับผม รุ่นแรกเป็นเหรียญที่ท่านออกให้กับโรงพยาบาลหลังสวนนะครับ เป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอ ด้านหลังเนี่ยจะมีบอกไว้เลยว่าที่ระลึกวางศิลาฤกษ์ตึกฐานธรรมโม โรงพยาบาลหลังสวน กรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ อันนี้คือเหรียญแรก ผมเช่ามาจากจีพระราคา หนึ่งร้อย บาทครับ มาถึงเหรียญที่สองบ้าง เหรียญที่สองของหลวงพ่อคล้อยออกในปีถัดมานะครับ ก็คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด รุ่นนี้เป็นเหรียญฮอตฮิตทีเดียว ชื่อว่าเหรียญณสำเร็จนะครับ เป็นรูปท่านนั่งสมาธิด้านหน้า บอกว่าเป็นหลวงพ่อคล้อยฐานธรรมโมวัดถ้ำเขาเงิน อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร มาดูด้านหลังบ้างครับ ด้านหลังจะบอกว่าเป็นรุ่นณสำเร็จ ยันจะเป็นหลังยันนะนะครับ มีอักขระเลขยันนะมะอะอุ เอ่อ แหมผมอ่านได้ขึ้นมาเลย จำตัวนะกับตัวอุได้ แล้วก็เดาว่า <laughs> คงจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ <laughs> สี่ตัวนี้ครับ ส่วนอีกสี่ตัวด้านข้างนี่แหมอ่านไม่ออก เอาละสำหรับตัวผมแล้วเนี่ยนะครับ มักจะเก็บเหรียญของเกจิอาจารย์ในสายเขาอ้อเสมอ เหรียญที่ราคายังไม่แพงก็มีเหรียญของพระครูกาชาดอาจารย์บุญทองอีกอีกองค์หนึ่ง และอีกองค์หนึ่งที่ราคายังไม่แพงก็คือเหรียญของอาจารย์ศรีเงิน วัดดอนศาลาเหมือนกัน แต่ว่าเหรียญอาจารย์ศรีเงินนี่ทำท่าว่าราคาจะขึ้นมาแตะหลักพันแล้วนะครับ เพราะว่าเหรียญของท่านทำแค่รุ่นเดียวไง แต่เหรียญของพระครูกาชาดอาจารย์บุญทองเนี่ยทำหลายรุ่น และเหรียญของหลวงพ่อคล้อยวัดถ้ำเขาเงินก็มีหลายรุ่นเหมือนกันครับ ราคานี้ก็คงจะไม่มีอีกแล้วล่ะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ